ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกและจิตอาสาค่ะ กราบขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการท่องเที่ยว สวนอินทผลัมแสงจันทร์ฟาร์มในวันนี้ ซึ่งเป็นการและเราก็ได้มีการประชุมสัญจรลัม แสงจันทร์ฟาร์ม ตั้งอยู่บ้านหอกองอำเภอหอจันทร์เป็นเจ้าของ เป็นกลุ่มปลูกอินทผลัมเกษตรอินทรีย์บ้านหอกอง ซึ่งจะนำไปสู่เกษตรอัจฉริยะขณะนี้กำลังทำอยู่นะคะโดยใช้โซลาร์เซลล์ เพราะว่ารู้จักกับคุณตู้ เพราะจากการที่คุณตู้มีลูกเป็นนักกอล์ฟระดับโลกที่เป็นโปร พอดีที่เอสลูเพลเราก็เป็นสปอนเซอร์ของลูกสาวท่านด้วยนะคะ ก็เลยรู้จักกันแล้วได้มาดู แล้วก็ได้ทราบหลายอย่างว่าลุงตู้เนี่ย เป็นนักวิชาการ แล้วก็ได้ไปเรียนรู้การปลูกอินทผลัมที่ถูกต้อง แล้วก็ที่จะได้ผลผลิตดีโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์ที่คูเวตนะคะ แล้วก็ได้มาศึกษา แล้วก็ได้ดูว่าโอ้โหบรรยากาศพื้นที่ดีมากและชุมชนก็ดีที่เป็นออร์แกนิกหมด ก็เลยคิดว่าที่นี่คือ wellness hub wellness tourism ที่เป็นการท่องเที่ยวเคียงเมืองของจังหวัดพิษณุโลกที่พร้อมหมด มีทั้งโฮมสเตย์ มีทั้งศูนย์เรียนรู้ มีทั้ง การทำ MOU กับวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร ที่จะทำเรื่อง การตบหน้านวดหน้าเรียวที่เป็นศาสตร์ของสิรินธรนะคะ มาทำที่นี่เป็นคอร์ส ที่จะให้คนในพิษณุโลกหรือภาคเหนือตอนล่างหรือทั้งประเทศมาเรียนได้เลยเรียนฟรีนะคะ แต่ต้องให้แต่เสียค่าที่พักเองนะคะ แล้วก็ที่นี่เรามี ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่เลย ก็ถึงเวลาแล้ว นี่คือการท่องเที่ยวเคียงเมือง แม้กระทั่ง ใบต้น ลูกเม็ดเกสร รสเราจะเป็นโอท็อปได้นะคะ แล้วก็ถึงเวลาแล้ว ที่จะท่องเที่ยวเคียงเมืองได้ละ จากเมืองมาที่นี่ก็แค่11 กิโล